ช้อปชิมกินดื่มกับ Girlster Survey ที่ย่านสุดชิค ย่านทรงวาดค่ะทุกคนเมื่อก่อนอ่ะ เป็นแหล่งการค้าที่สำคัญมากๆนะคะ จนปัจจุบันค่ะตอนนี้สู่ย่านธุรกิจ สู่ย่านสุดชิคแล้ว เพราะว่ามีร้านอาหาร ร้านขายของกินคาเฟ่มาเปิดเยอะแยะเลย แล้วก็บางร้านนะคะ อยู่มาตั้งแต่เนิ่นแต่นานเลย มีมุมถ่ายรูปตรง street art ด้วยนะคะ แล้วก็ป้าย I wanna Bangkok นั่นเองค่ะ ห้ามพลาดเลยนะ ถ้ามาจะต้องมาถ่ายรูปกันเลย พร้อมไปตะลุยกินกันไหมพร้อมแล้วเนาะมา นี่ค่ะ เรามาประเดิมกันที่กูหลงเปานะคะ ซึ่งเป็นซาลาเปามีทั้งแบบนึ่งแบบอบอืมอืมแป้งนุ่มไส้แน่นมาก คือของเขาเป็นสูตรแต้จิ๋วนะคะ และเราก็เดินมาต่อกันที่ร้าน Dad Poutine ค่ะ ซึ่งสั่งเมนู poutine นะคะ ราดน้ำเกรวี่น่าทานมาก เป็นอาหารแคนาดา นะอืมก็คือ มันฝรั่งทอดนะคะ มีชีสด้วย แล้วก็มาจิบชานมไข่มุกไต้หวันที่คาซาฟองซาทีเฮาส์ค่ะ คือจะบอกว่าใบชานำเข้าจากไต้หวันแท้ๆเลยนะคะร้านนี้อืมอันนี้ก็จะเป็นชาอูหลงเนาะอร่อยละมุนมาก ไข่มุกก็แบบเม็ดเล็กๆนุ่มๆก่อนกลับบ้านแวะร้านลุงกลั่นเนื้อค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกไม่ได้มีแค่เนื้ออย่างเดียวนะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกด้วยลองชิมกันอืมตอนนี้อิ่มแล้วกลับบ้านได้ <laughs> ยังไม่อิ่มยังมีอยู่เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ